พลังจิต สกุลเงินสากลแห่งจักรวาล เราทุกคนเกิดมาพร้อมกับ body and mind ร่างกายและจิตใจ เป็นโลกภายในและโลกภายนอกที่สัมพันธ์กันในแบบส่วนตัว ภาษาพระเรียกว่ารูปนาม โลกภายในเป็นตัวกำหนดโลกภายนอก ตัวตนภายในควบคุมตัวตนภายนอก ความคิดเป็นตัวตนภายใน พฤติกรรมเป็นตัวตนภายนอก ความคิดควบคุมพฤติกรรม ในทางพระท่านใช้คำว่าจิตเป็นนาย กายเป็นบ่าว ดังนั้นเจ้านายผู้ควบคุมกายต้องเป็นความคิดที่ถูกต้องดีงาม เพราะคุณภาพชีวิต สภาพแวดล้อม ความสัมพันธ์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ภายนอกของชีวิตเรา คือภาพสะท้อนตัวตนที่เราเป็นอยู่ภายใน ดังนั้นไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกจะเป็นอย่างไรก็ตาม เราต้องรักษาจิตใจภายในให้สงบ ไม่โลภ ไม่โกรธ ไม่เบียดเบียน อิ่ม เต็ม มีพอ และพร้อมที่จะให้ออกไป เรียกง่ายๆว่าความคิดที่ถูกต้อง การควบคุมตัวเอง และความสงบ สามอย่างนี้หลอมรวมกันแล้วทำให้เกิดพลังจิต เป็นฤทธิ์แห่งใจที่ทรงอำนาจในการกำหนดสภาพแวดล้อมภายนอก มีพลังดลบันดาลดึงดูดให้ความคิดนึกสำเร็จสมปรารถนา ดุจดังแก้วสารพัดนึก มหาเศรษฐีแห่งจักรวาล ท่านพุทธทาสให้นิยามว่าแก้วสารพัดนึก ก็คือช่วยให้นึกอะไรได้รับสิ่งนั้นตามที่ตนนึก คำนี้เป็นคำโบราณ และเชื่อว่ามีอยู่ด้วยกันทุกชาติทุกภาษา คือมันมีสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งจะอำนวยประโยชน์ให้แก่ผู้นั้นตามความประสงค์ทุกประการ แล้วก็มาเรียกกันว่าแก้ว ข้อนี้ต้องเข้าใจว่าถ้าไม่รู้จักความหมายที่แท้แล้ว หาเท่าไหร่มันก็ไม่พบ ถ้ารู้เรื่องนี้ดีแล้ว คงจะไม่ต้องหาลำบากมากมายนัก แล้วก็จะพบ พูดได้สองแบบก็คือ ในภาษาธรรมกับภาษาชาวบ้าน ในแง่ของภาษาธรรม แก้วสารพัดนึกในที่นี้ก็คือธรรมะนั่นเอง การปฏิบัติตัวให้ถูกต้องตามหลักธรรมนั่นเองเป็นแก้วสารพัดนึก คือต้องรู้กฎของธรรมชาติ กฎของกรรมเป็นต้น ลองปฏิบัติลงไปเถิด มันจะให้ผลสมควรแก่การปฏิบัติเสมอ เพราะฉะนั้นเราจะนึกเอาอะไรก็ได้ เมื่อปฏิบัติธรรมไปในลักษณะนั้นแล้ว มันก็ต้องได้รับสิ่งนั้นเสมอ เช่นว่า อยากไปนรก อยากไปสวรรค์ อยากไปนิพพาน ก็ปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรมนั้นๆ ในที่สุดก็จะได้ไปสมใจ ทีนี้ในแง่ของภาษาชาวบ้าน แก้วสารพัดนึกที่พวกชาวบ้านเขามีกันอยู่นั้น คงนึกเอาพระนิพพานไม่ได้แน่ แล้วมันก็ไม่ได้ทำให้รู้จักนึกเอาพระนิพพานเสียด้วย เพราะอะไร เพราะมันหวังอยู่แต่แก้วแหวนเงินทอง ไอ้พวกสิ่งของส่งเสริมความสุขทางเนื้อหนังอย่างเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราหวังจะได้มาครอบครองแบบปราศจากโทษภัยจากกาม ควรถือเอาพระธรรมอันบริสุทธิ์นั้น เป็นแก้วสารพัดนึกอันประเสริฐสูงสุด ดังนั้นขอให้เรารู้จักสิ่งที่เรียกว่า แก้วสารพัดนึกกันให้ดี และให้เห็นว่ามันมีอยู่จริง มันเป็นอย่างนั้นจริง แต่ขอให้คว้ามาให้ถูก แล้วทำอย่างไรหรือต้องทำอย่างไร ก็จะได้อย่างนั้นจริง ให้ศึกษาเรื่องกฎของธรรมชาติ เรื่องหน้าที่ของมนุษย์ตามธรรมชาติ แล้วก็กฎที่จะได้รับจากการทำหน้าที่นั้น นั่นแหละจะเป็นแก้วสารพัดนึกที่จริงแท้โดยสมบูรณ์ ลอนด้า เบิร์น ผู้แต่งหนังสือ The Secret บอกว่าความคิด ความเชื่อ และความรู้สึก ส่งผลต่อชีวิตของเราโดยตรงในแง่ของกฎแรงดึงดูดที่โต้ตอบกับจักรวาล ผ่านการขอ หรือคำอธิษฐานที่เรามีความเชื่อมั่นเต็มเปี่ยมว่าจะได้รับสิ่งนั้น นอกจากนี้ใน The Secret ยังอธิบายเพิ่มเติมอีกว่า ความคิดมีแรงดึงดูดหรือคลื่นความถี่ เมื่อคุณคิดอะไร ความคิดนั้นก็จะถูกส่งกระจายออกไปในเวิ้งจักรวาล และจะดึงดูดสิ่งต่างๆที่คล้ายคลึงกัน มีความถี่ระดับเดียวกันเข้ามา ทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิต เราเป็นผู้ดึงดูดมันเข้ามาเอง โดยความคิด ความเชื่อ และความรู้สึกของเราจากกฎแห่งแรงดึงดูด ซึ่งเปรียบเสมือนยักษ์จินนี่ในตะเกียงวิเศษของอาลาดิน ซึ่งมีชื่อเรียกขานต่างกันออกไป ทั้งเทวดาประจำตัว นางฟ้ากายสิทธิ์ ตัวตนที่สูงส่ง หลวงพ่อทันใจ เราจะเรียกว่าอะไรก็ได้ตามชื่อที่เหมาะกับใจคุณที่สุด แต่ทุกศาสนาและปรัชญาความเชื่อบอกว่า ยังมีอะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเรามากนัก ซึ่งพร้อมจะออกมาจากจักรวาล เหมือนยักษ์จินนี่ออกจากตะเกียงวิเศษ แล้วดีดนิ้วบอกว่าข้าจะทำตามที่ท่านปรารถนา พระธรรมมงคลยาน หรือหลวงพ่อวิริยังสิรินทโลกล่าวว่า พลังจิตเราเปรียบเหมือนกับเงิน มันเป็นแก้วสารพัดนึก ขอแค่เรามีเงินเยอะ เราก็สามารถซื้อได้ทั้งรถ ซื้อได้ทั้งบ้าน เพราะอะไร เพราะว่าเรามีเงินอยู่แล้วในธนาคาร ในทางกลับกัน ถ้าเราไม่มีเงิน ก็เปรียบเหมือนกับคนไม่มีพลังจิต ไม่มีแก้วสารพัดนึก ถึงจะคิดนึกอะไรก็ไม่สำเร็จ คิดจะทำวิปัสสนาก็ไม่สำเร็จเป็นวิปัสสนา ดีไม่ดีอาจกลายเป็นวิปัสสนุปกิเลสไป รวมความว่าแก้วสารพัดนึก ในที่นี้เกี่ยวข้องกับกฎแรงดึงดูดแห่งจักรวาล ซึ่งอาศัย mindset ชุดความคิดที่ถูกต้อง มีการควบคุมตัวเอง และความสงบตั้งมั่นแห่งจิตเป็นสมาธิ เพื่อให้จิตสามัญกลายเป็นจิตที่มีพละกำลัง ทรงอำนาจในการดึงดูด หรือนึกคิดอะไรก็ได้ดังใจปรารถนา ราวกับมหาเศรษฐีผู้มีอำนาจในการจับจ่ายซื้อหาวัตถุสิ่งของ ฉันใดก็ฉันนั้น อำนาจในการดึงดูดดลบันดาล ประเด็นที่น่าสนใจคือ ในภาคทฤษฎีมันควรจะเป็นเช่นนั้น แต่ในทางปฏิบัติมันไม่ง่ายแบบนั้น เพราะโดยปกติธรรมชาติของสมองมนุษย์จะชอบคิดลบมากกว่าคิดบวก แถมผู้คนส่วนใหญ่ยังชอบย้ำคิดย้ำทำ ชอบคิดถึง พูดถึงสิ่งที่ตนไม่ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการด่าทอ นินทาว่าร้าย เดินประท้วง พวกเขาเอาแต่ทำซ้ำวนลูปอยู่กับสิ่งที่ตนไม่ต้องการ แทนที่จะทำตรงกันข้าม คือไปให้ค่ากับสิ่งที่ตนต้องการ นี่คือสิ่งที่ควรทำ แต่พวกเขากลับไม่ทำ เหมือนคนบ่นว่าไม่ชอบกลิ่นเหม็นของขยะ แต่เขาก็ยังเดินวนเวียนอยู่ใกล้กับกองขยะ เห็นไหมว่ามันเป็นสิ่งที่น่าประหลาดที่สุดของมนุษย์ แต่มันก็เป็นความจริง ยิ่งเมื่อนำหลักการการทำงานของกฎแรงดึงดูดมาจับด้วยแล้ว คุณจะยิ่งอดแปลกใจไม่ได้ว่าทำไมมนุษย์จึงมีพฤติกรรมเช่นนั้น และนี่ก็คือเหตุที่ทำให้พวกเขาวนเวียนจมปลักติดแงกอยู่ในกับดักแห่งทุกข์ที่ไม่สำเร็จสมหวังในระดับสมอง แน่นอนมันยังมีระดับที่ลึกซึ้งกว่านั้น คือในระดับจิตใต้สำนึก แต่อยากชวนกลับมาที่หลักการก่อน ตอนนี้เรารู้กันแล้วว่า จิตของคนเรามีค่าพลังงานคลื่นความถี่เป็นตัวกำหนดชะตาชีวิต ว่ามนุษย์แต่ละคนจะมีวิถีชีวิตเป็นอย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับความคิด ความเชื่อและความรู้สึกภายในของเขาเป็นตัวกำหนดตัดสิน หากค่าพลังงานในจิตของเขาเป็นลบ ชีวิตของเขาก็จะเจอแต่เรื่องไม่ดี ไม่เป็นที่น่าปรารถนา ตรงกันข้าม หากค่าพลังงานในจิตเป็นบวก ชีวิตก็จะประสบความสำเร็จ พบเจอแต่สิ่งดีงาม หลายท่านในที่นี้ คุณจะรู้หรือไม่รู้กฎข้อนี้ก็ตาม นั่นถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา เพราะมันเป็นศาสตร์สมัยใหม่ที่มาจากฝั่งตะวันตก แต่ในฐานะชาวพุทธอยู่ฝั่งตะวันออก หากคุณไม่รู้เรื่องกฎแห่งกรรม อันนี้ถือว่าคุณกำลังดำเนินชีวิตไปด้วยความมืดบอด ซึ่งเป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อความเจริญเติบโตทางจิตวิญญาณ และเราก็จะต่อกันไม่ติด หากคุณไม่มีพื้นความรู้เรื่องกฎแห่งกรรมเลย เพราะอะไร เพราะกฎแรงดึงดูดที่เราพูดกันอยู่นี้ แท้จริงแล้วมันคือภาคมโนกรรม หรือความคิด เป็นส่วนหนึ่งของกฎแห่งกรรมนั่นเอง กฎแห่งกรรมประกอบด้วยกายกรรม วจีกรรม และมโนกรรม หรือการกระทำคำพูด และความคิด พระท่านถึงแนะนำให้เราคิดดี พูดดี ทำดี เพราะมันจะส่งผลเป็นวิบากกรรมดีกลับมาสู่เรา นึกภาพออกไหม แต่เราจะไม่ลงลึกเรื่องกรรมไปมากกว่านี้ ประเด็นก็คือ ไม่ว่าคุณจะตีความหรือเชื่อมโยงกฎแห่งกรรมที่พระพุทธองค์ค้นพบไปในแง่ไหน แต่ที่แน่ๆพระพุทธองค์ตรัสไว้อย่างชัดเจนกว่า 2,600 ปีมาแล้วว่า การไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อม การทำจิตของตนให้สงบผ่องใส นี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย หลายคนที่มีชีวิตระทมทุกข์ นั่นเป็นเพราะว่าจิตของเขาจมจ่อมอยู่กับพลังงานลบ ความคิดและความรู้สึกของเขากำลังผลิตคลื่นความถี่ติดลบกระจายออกไป ผลคือมันก็จะดึงดูดสิ่งชั่วร้ายต่างๆ ด้านลบเข้ามาสู่ชีวิต ในทางพระใช้คำว่าเสวยวิบากกรรมฝ่ายบาปอกุศล เปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆ ดังนี้ พลังงานลบเท่ากับบาปอกุศล ส่งผลเป็นความทุกข์ พลังงานบวกเท่ากับบุญกุศล ส่งผลเป็นความสุข ดังนั้นด้วยหลักการง่ายๆ ซึ่งคุณน่าจะเชื่อมโยงไปต่อได้แล้ว หากต้องการคลายออกจากทุกข์ เราก็แค่ลดระดับพลังงานลบลง ลดลงไปได้มากเท่าไหร่ ความสุขเบาสบายก็จะปรากฏขึ้นมาได้มากเท่านั้น ประเด็นก็คือ พูดมันง่าย แต่เวลาทำจริงมันไม่ง่าย เพราะสมองกับจิตใต้สำนึกมีฟังก์ชันการทำงานต่างกัน สมองอยู่ในส่วนความคิดใช้เก็บข้อมูลความรู้ แต่จิตใต้สำนึกอยู่ในส่วนของความรู้สึกทำหน้าที่เก็บสะสมอารมณ์ความรู้สึก แถมยังส่งผลมีอิทธิพลกับสมองโดยตรงอีกด้วย หวังว่าคุณคงเคยได้ยินประโยคนี้มาบ้าง รู้หมดแต่อดไม่ได้ ใช่ครับ สมองรู้ทุกเรื่องนั่นแหละ เช่น คนสูบบุหรี่ ทำไมเขาจะไม่รู้ว่าการสูบบุหรี่ไม่ดี เป็นอันตรายต่อสุขภาพ แต่บางคนก็ยังอดสูบไม่ได้ ทั้งๆที่รู้อยู่ว่ามันไม่ดี มันสิ้นเปลือง และเป็นอันตรายต่อสุขภาพ หรือหญิงสาวอ้วนตุตะ ยังมีเรือนร่างทรงเสน่ห์ เธอก็รู้ว่ากินมากๆไม่ดี อาหารไขมันสูง ของหวาน กินจุกกินจิก ไม่เป็นผลดีต่อรูปร่างและน้ำหนักตัว ถามว่าเธอไม่รู้ข้อมูลเหล่านี้หรือ เธอรู้หมดแหละ แต่อดใจไม่ได้สักที เวลาหิวขึ้นมา แปลว่าแค่ความรู้อย่างเดียวมันยังไม่พอ เพราะสมองไม่มีพลังมากพอที่จะต่อต้านอารมณ์ความรู้สึกอยากที่พุ่งพล่านขึ้นมาจากจิตใต้สำนึก ดังนั้นการควบคุมความรู้สึกที่อยู่ในจิตใจตัวเองได้นี่แหละ คืออำนาจเป็นเสมือนแก้วสารพัดนึก แห่งความสำเร็จสมปรารถนาทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จสมหวังทางการงาน การเงิน สุขภาพ ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่อิสรภาพทางจิตวิญญาณ แต่แน่นอนความรู้ก็จำเป็นต้องมี เพราะถ้าไม่มีความรู้ก็จะไม่เกิดแรงจูงใจ และทำไม่ได้ไปไม่ถูก มนุษย์จะทำอะไรเป็นก็ต้องฝึก ต้องเรียนรู้มาก่อนทั้งนั้น ดังนั้นมนุษย์จำเป็นต้องมีครู และพระพุทธเจ้าคือบรมครู หรือสุดยอดแห่งโค้ชที่จะมาฝึกเราให้รู้จักใช้ความคิดได้ถูกต้องแม่นยำ มีอำนาจในการควบคุมตัวเอง และมีความสงบเยือกเย็นเป็นอิสระ ภาษาพระเรียกว่า ปัญญา ศีล สมาธิ ซึ่งความสงบเยือกเย็นนี้เองคือที่สุดแห่งเคล็ดวิชาแก้วสารพัดนึก ดึงดูดสารพัดอย่าง เปรียบเหมือนตะเกียงวิเศษของอาลาดิน มียักษ์จินนี่ออกมาบันดาลให้ทุกอย่างสมปรารถนาได้ ฉันใด จิตที่สงบเยือกเย็นตั้งมั่นเป็นสมาธิ ก็มีปัญญาญาณออกมาบันดาลให้ทุกอย่างสำเร็จดังใจเราปรารถนาได้ ฉันนั้นเหมือนกัน ตรงนี้กรุณาช่วยขีดเส้นใต้กำกับไว้ด้วยว่า แค่คิดอย่างเดียวมันยังไม่พอที่จะดึงดูดความสำเร็จสมหวังมาให้ หากคุณยังขาดอำนาจในการควบคุมความรู้สึกตัวเอง ให้เกิดความสงบเย็นว่างเป็นอิสระ เพราะจิตที่ฝึกดีแล้วนำความสุขมาให้ นี่คือสัจธรรมความจริง เป็นแก้วสารพัดนึกที่ควบคุมกฎแรงดึงดูด ให้ทำงานตอบสนองได้อย่างถูกต้องแม่นยำ สมความมุ่งมา่ปรารถนาของเราทุกประการ แต่จะทำได้ด้วยวิธีอย่างไร และทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ทั้งหมดนี้คือเรื่องที่เราจะมาพูดกันในบทต่อไป เคล็ดวิชาแก้วสารพัดนึก พลังจิต จิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ เพราะเป็นจิตที่มีพลังทรงอำนาจ มีความเป็นใหญ่ เป็นนายตัวเอง ด้วยความคิดที่ถูกต้อง และความสงบระงับตั้งมั่น ปราศจากนิวรณ์รบกวน นึกคิดอะไรก็ได้ดังใจปรารถนา ราวกับแก้วสารพัดนึก เมื่อปัญญาญาณออกมาดลบันดาล เปรียบเหมือนมหาเศรษฐีผู้มีอำนาจในการจับจ่าย พลังในการดึงดูดมาจากสิ่งที่เราเป็น หาใช่สิ่งที่เราอยาก ความรู้ไม่มีพลังมากพอที่จะต่อต้านความอยาก ดังนั้นข้อมูลในสมองต่อให้มีมากเพียงใด ก็ยังไม่สามารถดึงดูดดลบันดาลได้ หากจิตยังไม่ได้ถูกฝึกให้มีพลัง ในการนึกคิดในสิ่งที่ถูกต้องดีงาม เป็นประโยชน์ต่อตนเอง และเป็นประโยชน์ต่อโลก